วันนี้ก็เอารถมาเข้าบริการตามระยะทางค่ะ แล้วก็ซ่อมสีต่อ 2 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ซื้อรถเลยแล้วก็เข้า maintenance ที่นี่ด้วยค่ะ หลังจากที่มาทดลองขับ เราชอบ BM มากกว่ายี่ห้ออื่น เรามั่นใจในตัวแบรนด์ และเราเป็นคนขับรถเร็ว เรารู้สึกว่าเวลาเราขับ BM เนี่ยมันมั่นคง มันปลอดภัย ตอนแรกเลยคือเราจะซื้อรถเนี่ยเราก็หารายละเอียดหลายที่อยู่แต่ว่าพี่เซลล์ให้รายละเอียดเราที่ดีแล้วก็โปรโมชั่นที่ดี เราก็เลยเลือกจะซื้อที่นี่ คือตั้งแต่ใช้มาก็รู้สึกว่าที่นี่ให้บริการดี แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีนะคะ ที่รอสะดวกสบายมีกาแฟแล้วก็ขนมอร่อย ทาง call center จะโทรเช็คเราก่อนว่าเราจะมาใช้บริการวันไหน พอเรามาถึงเนี่ยคือทุกอย่างมันจะเป็นระบบของมันอยู่แล้ว วันนี้มีอะไรที่เราต้องทำบ้างมาถึงก็คือเรียบร้อยแล้วเราก็มารับรถอีกทีนึงก็คือเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ